เอ้าอีหนูเฮ้ยเอ็งยิ้มดูมองๆเอ็งจะมีเคราะห์นะเนี่ย หน้าตาเอ็งเหมือนคนมีเคราะห์เลยวะอีหนู
จริงเหรอคะ
อืมเดี๋ยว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 เออ เอ็งจะมีเคราะห์ไหนลองแลบลิ้นสิ อืม นี่ดูตามลิ้นเองแล้วดูนี่ อีหนู ว่าแต่ว่า เอ็งจะให้ดูเรื่องอะไร
เรื่องความรักค่ะ
ฮะ
เรื่องความรัก
ความรัก
ค่ะ
แลบลิ้นไว้แลบลิ้นไว้ ดูเรื่องความรักอืม อีหนู เอ็งจำไว้ให้ดีนะ ชีวิตเอ็งจะพบกับความสับสน มันจะพาเอ็งไปพัวพันกับคนหลายคน เลือด เลือด ข้าเห็นเลือด
เลือด
แต่ อีหนูเองไม่ต้องตกใจ ทุกสิ่งทุกอย่างมันอยู่ที่ตัวเอง
แล้ว สรุปความรักของหนูเป็นยังไงล่ะคะ
ความรักของเอง ถ้าอายุยี่สิบแปดแล้วยังหาเนื้อคู่ไม่ได้ เองก็จะไม่มีอีกเลย
อายุยี่สิบแปด อีกสี่วัน
วาลาลาไทยไทยวาลาลาเทนเทนวาลาลาไทยไทยวาเลนไทน์